สวัสดีครับ เบิ่งนะครับ มื้อนี้พายุมาแล้วครับ ลมพัดแฮงแล้วครับ ลมพัดแรงมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ขอเตือนนะครับ ในช่วงพายุนะครับ ลมพัดกระโชกโฮกแรงนะครับ ดูนะครับ วันนี้ไม่รู้ฝนจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ อีกไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ ก็พายุฝนลมก็จะเข้านะครับ โปรดติดตามแล้วนะครับ มานะครับ ลมแฮงขนาดครับวันนี้ อ๋อ ลมแฮงครับ พายุมามื้อนี้ เบิ่งแล้วนะครับ บรรยากาศ เบิ่งลมพัด มาพัดอีก นะครับ มื้อนี้พายุสิเข้าหรือบ่เข้านะครับเด้อ นี่โปรดติดตามตอนต่อไปครับ พายุนะฮะก็จะเข้า ลมแรงนะครับ โอ้ยนะครับ ไม่อยากพูดนะฮะ ในวันนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ครับ โชคแรง ดูลม พายุฝน ฝนรินนะฮะ ฝนรินนะฮะ ช่วงนี้ลมแรงมากนะครับ ในช่วงขณะนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่ม 44 นาทีครับ ท้องฟ้าก็ฟ้ามัวดินนะครับ ในลักษณะนะครับ โอ้โห นะครับ นี่แรงมากนะครับ โอ้โห นะครับ ผมอยู่ท่ามบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ นะครับ ใกล้ๆโรงพยาบาลพระเจ้าปั้นอาจารโรของเรา แรงมากๆ ครับ เวลานี้นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ลมแรงนะครับ กระชากนะครับ ขณะนี้นะครับ ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เกือบ 45 นาทีนะครับ โอ้โห ไม่จะพูดถึงครับ ลมกระโชกแรงมากนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับ พยากรณ์นะครับ วันนี้ฝนนะครับกำลังรินนะครับ อีกไม่นานนะครับ ก็ฝนก็จะเข้านะครับ สู่ตัวอำเภอพนัสนิคมเรานะครับ ในช่วงนี้ก็เตรียมพายุนะครับ เตรียมความพร้อม เนื่องจาก โอ้โห ร้อนมานาน วันนี้ผมก็ดีใจนะครับ วันนี้ผมอยู่ท่ามกลางนะครับ บรรยากาศลมนะครับ นะ บริเวณบ้านผมนะฮะ โอ้โห สบายมาก เย็นฉ่ำ ลมแรงนะครับ กระโชกนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ โอ้โห ตอนนี้กำลังนั่งรออยู่ประมาณ1 ชั่วโมงนะฮะก็จะพัดผ่าน นะครับ อีกไม่นาน เกินรอ ฝนนะครับ ในพายุนี้นะครับก็นะครับบอกไว้เลย อีกไม่นาน นะครับผม ก็ จะเป็นบรรยากาศ เป็นพายุฤดูร้อนนะครับ อาจจะแรง นะครับเป็นบางพื้นที่นะครับ แต่ในช่วงอำเภอพนัสนิคมนี้ก็จะมีลม นะครับลมพัดผ่าน นะครับฟ้ายังไม่ร้องนะครับช่วงนี้ฟ้ากำลังครึ้ม นะครับฉะนั้น อีกไม่นานเกินรอนะครับ ก็ ดีใจนะครับฝนจะตกนะครับโอ้ร้อนมานานมาก นะครับพิสโตกมาเยอะนะครับก็บางคนก็ไม่สบายบางคนปวดหัวตัวร้อน นะครับ ก็ เห็นลมวันนี้ดีใจมากนะครับก็ไม่เปลืองค่าแอร์ นะครับไม่เปลืองค่าไฟ นั่งชิวๆนะครับรอจนกว่าฝนตกแรง ครับเดี๋ยวโปรดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ